สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้ครูเปิ้ลจะมาสอนในหน่วยเรื่องเด็กดีมีวินัย แต่ก่อนที่เราจะมาเริ่มเรียน เรามาฟังนิทานกันก่อนนะคะ นิทานเรื่องต้นมีวินัย
ต้นเป็นเด็กชาย แจ่มใสแสนซน แต่มีคนบ่นซุกซนมากไป ในห้องเรียนนั้น ต้นเบิกบานใจ คุยเล่นอยู่ใย ไม่ฟังคุณครู ถ้าต้นตั้งใจ จะได้ความรู้ ถ้าฟังคุณครู จะรู้มากมาย คุณครูให้ตอบ ต้นตอบไม่ได้ เด็กมีวินัย ตั้งใจดีกว่า ตกเย็นเข้าบ้าน ต้นนั้นเริงร่า ไม่สนใจว่าจะทักทายใคร มือเท้าไม่ล้าง วางกระเป๋าไว้ เมินการบ้านไป ใจห่วงแต่เล่น ของเล่นมากมาย กองไว้ทุกเย็น ต้นเก็บไม่เป็น ของเล่นปะปน วันนี้มองไป ไม่เห็นหุ่นยนต์ ต้นจึงคุ้ยค้น หุ่นยนต์อยู่ไหน ยิ่งค้นยิ่งวุ่น หาหุ่นยนต์ไป กองนี้ไม่ใช่ กองไหนกันหนอ นั้นเสียงดังโครม ต้นล้มตัวงอ สะดุดตัวต่อ ที่กองก่อไว้ ต้นจึงได้รู้ หุ่นอยู่ไม่ไกล เพราะไม่จัดไว้ วุ่นวายเจ็บตัว ของเล่นรอบกาย กระจายไปทั่ว คิดได้กลับตัว ไม่มัวรอรี เล่นเสร็จทุกครั้ง เก็บวางให้ดี จัดของเล่นนี้ เข้าที่ดีกว่า เมื่อต้นคิดได้ ก็ไม่รอช้า ก้มเก็บไปมา ดูน่ารักดี คุณแม่มาเห็น ของเล่นเข้าที่ เอ่ยชมทันที ต้นมีวินัย เก็บแล้วน่ามอง หาของก็ง่าย ทำบ่อยจึงได้ นิสัยที่ดี เพื่อนเพื่อนแปลกใจ ต้นใช่ไหมนี่ เล่นแล้วเก็บดี เป็นที่เป็นทาง คุณครูเห็นเข้า กล่าวชมเสียงดัง นักเรียนตัวอย่าง ช่างมีวินัย ทั้งเล่นและเรียน ต้นเปลี่ยนแปลงไป เพราะว่าวินัย ทำง่ายทั้งนั้น เช่นกลับบ้านไป ไหว้สวยทุกวัน ล้างมือเท้าพัน ทำการบ้านไว ไม่ใช่แค่ต้น ทุกคนทำได้ ระเบียบวินัย เริ่มได้จากตน หากวินัยดี ทุกที่ทุกหน สังคมสุขล้น ทุกคนสุขใจ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ สนุกไหมคะ สาระและความรู้สำหรับนิทานเรื่องนี้ คือการมีระเบียบวินัย เวลาเด็กๆ เล่นของเล่น ควรเก็บของเล่นเข้าที่ให้เรียบร้อยทุกครั้งนะคะ ช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำงานบ้านในส่วนที่ตัวเองช่วยเหลือได้นะคะ เวลาพบเจอผู้ใหญ่ คุณปู่คุณย่า คุณตาคุณยาย เด็กๆ ควรทักทายด้วยการไหว้ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ไม่ใช่แค่ต้นนะคะ เด็กๆ ทุกคนทำได้ค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ เด็กๆ บ๊ายบาย